ความร่วมมือระหว่างภาครัฐกับชุมชนเป็นสิ่งสำคัญในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าอย่างยั่งยืนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกิจกรรมของกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะ เสริมสร้างศักยภาพผู้นำชุมชน จัดอบรมราษฎรอาสาป้องกันและดับไฟป่า เสริมสร้างความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม กองบัญชาการกองทัพไทยโดยกองการเกษตรและสหกรณ์ สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมกับศูนย์ฝึกอบรมและพัฒนาการควบคุมไฟป่าภาคกลาง หน่วยดูแลรักษาพื้นที่เกษตรกรรม พลรเก้า บ้านทุ่งกุ้งย่าง และผู้นำชุมชนในพื้นที่อำเภอไทรโยค จัดการฝึกอบรมผู้นำราษฎรอาสาป้องกันไฟป่า ภายในพื้นที่โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ณ ศูนย์ฝึกอบรมอเนกประสงค์ กองการเกษตรและสหกรณ์ ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ในการฝึกอบรมครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมจำนวน ห้าสิบ คนค่ะ ซึ่งได้มุ่งเน้นเสริมสร้างความรู้และทักษะการป้องกันไฟป่า ให้สามารถจัดการสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็วและปลอดภัย โดยมีหัวข้อการอบรมที่สำคัญได้แก่ เทคนิคการป้องกันและควบคุมไฟป่า เพื่อลดความเสียหายต่อทรัพยากรป่าไม้และชุมชน การประเมินสถานการณ์ไฟป่า และแนวทางการรับมืออย่างถูกต้อง ตลอดจนการปฏิบัติงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานและชุมชน เพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วม และบูรณาการการทำงาน สำหรับการอบรมครั้งนี้ไม่ได้เพียงแค่เป็นการเพิ่มศักยภาพกับราษฎรอาสาเท่านั้น แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญในการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและชุมชน ในการป้องกันจัดการไฟป่าอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งส่งเสริมการทำงานร่วมกันของทุกภาคส่วน เพื่อให้การป้องกันไฟป่าเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าไฟป่าไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในพื้นที่ภาคเหนือนะคะพื้นที่ภาคอื่นๆก็มีไฟป่าอยู่บ้างแต่อาจจะไม่เยอะเท่า
ครับ
ซึ่งหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการเสริมสร้างความเข้มแข็งในระบบของการป้องกันไฟป่าต่อเนื่องค่ะ